ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับพบกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ออนก็ตั้งใจนะคะ มาทำคลิปที่หลายๆ คนเรียกร้อง request แล้วก็ทักมาถามกันใน Instagram ทักมาถามกันใน direct message แบบว่า inbox ระเบิดกันไปแล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่จะพูดกันในวันนี้นะคะ ก็คือเคล็ดลับวิธีการลดน้ำหนักของออนถึง 10 กิโลกรัม โดยที่ไม่ออกกำลังกายและไม่พึ่งยาลดความอ้วนนั่นเองค่ะ ที่ผ่านมานะคะออนหนักอยู่ประมาณ 50-52 กิโลนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ 158 นะคะ แล้วก็ออนเนี่ยเป็นคนรูปร่างค่อนข้างเล็กนะคะ ไม่ใช่คนเหมือนแบบว่ารูปร่างใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อออนน้ำหนักเท่านั้นกับความสูงเท่าเนี้ยพอมันแบบบรรจบกันอะ่ะ มันก็เลยทำให้มันเหมือนกับว่าตัวมันแบบแน่นหน้ามันแน่น และที่สำคัญก็คือออนเป็นคนซ่อนรูป เพราะว่าออนไม่ได้ออกหน้าซะเต็มที่ไม่ได้ออกแขนซะเต็มที่ไม่ได้ออกขาซะทั้งหมด แต่ทุกอย่างมันมารวมกันอยู่ที่พุงนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวอ่ะนี่ก็คือให้ดูรูปกันเลยนะคะ ออนอะตัวแค่นี้แขนประมาณนี้ หน้าประมาณนี้ แต่ดูพุงดิคือพุงมันออกมาเยอะมากนะคะ เยอะมากแบบมากเหมือนคนท้องแบบ 4-5 เดือนเลย ซึ่งมันทำให้ออนรู้สึกว่าออนไม่ค่อย happy กับตัวเอง เวลาที่เราอยากจะแต่งอะไรสวยๆ อยากจะแต่งอะไรที่มันแบบโชว์พุงหรือว่าโชว์เนื้อโชว์หนังนิดหน่อยเนี่ยมันทำให้เราขาดความมั่นใจ ดังนั้นเนี่ยออนก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเรายังแบบว่าอยากจะรักสวยรักงามอยากจะแต่งตัวสวยๆแบบนี้เราจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรแล้วแหละ ซึ่งออนก็มานั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดว่าออนจะทำยังไงดี เพราะส่วนตัวก็คือ 1 เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายเลย แล้วจะทำยังไง 2 จะให้มากินยาลดความอ้วน block burn เผาผลาญนั่นนี่นู่นนั่นออนก็ไม่กิน เพราะออนไม่ชอบการกินยาลดความอ้วนออนรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะอันนั้นออนคิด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 จนไปนั่งแบบว่าอ่านนู่นอ่านนี่มานะคะ แล้วก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีวิธีหนึ่งนะคะ ที่กึ่งวิธีการควบคุมอาหารหรือจำกัดเวลากินอาหารนะคะ แล้วมันช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักไปในตัวนะคะ บวกกับว่าไลฟ์สไตล์แล้วก็ routine ในชีวิตของออนเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์กันในส่วนนี้ออนก็เลยคิดว่าโอเคงั้นออนเริ่มวิธีนี้ละกันนะคะ ซึ่งวิธีที่ออนพูดถึงนะคะก็คือการทำ IF นั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าทำ IF ทำ IF นะคะ แล้วทำ IF คืออะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวออนจะมาอ่านจากวิจัยนะคะ ให้ดูกันเลยว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่สื่อสารผิดพลาดนะคะ การทำ IF นะคะก็คือ intermittent fasting นะคะ หรือว่าเป็นการควบคุมน้ำหนักการจำกัดเวลาในการกินอาหารนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เขาก็จะมีหลายแบบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดเวลาที่เรียกว่ากิน 1 ชั่วโมง หยุด 23 ชั่วโมงนะคะ หรือว่ากิน 6 ชั่วโมงนะคะ หยุด 18 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะกิน 8 ชั่วโมง หยุด 16 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับออนนะคะ ออนเลือกการกินแบบ 8 ชั่วโมง แล้วก็หยุด 16 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเป็นการทำ IF แบบ สบายๆไม่ได้แบบว่าโหดร้ายมากมายนะคะและที่สำคัญก็คือออนรู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าออนทำเนี่ยมันก็ยังแบบว่าไม่ได้หักดิบมากจนเกินไปเนาะเพราะว่าถ้าหักดิบมากจนเกินไปแล้วออนไม่ไหวเนี่ยออนก็อาจจะแบบรู้สึกแบบเลิกดีกว่าไม่ทำดีกว่าแล้วการที่ออนตั้งใจจะลดน้ำหนักเนี่ยมันก็จะไม่สำเร็จนะคะการทำ IF เนี่ยหลักๆเลยนะคะเขาบอกว่ามันช่วยลดปริมาณไขมันในร่างกายนะคะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะก็คือช่วงที่ร่างกายเราไม่มีอาหารให้ย่อยนะคะก็คือช่วงที่เราเนี่ยหยุดกินนะคะประมาณ16ชั่วโมงเนี่ยปริมาณอินซูลินนะคะมันก็จะต่ำเมื่อปริมาณอินซูลินมันต่ำเนี่ยระบบเผาผลาญนะคะมันก็จะเหมือนไปดึงตัวไขมันนะคะมาเผาผลาญนั่นเองค่ะแต่เมื่อร่างกายเรามีอาหารให้ย่อยในระบบนะคะปริมาณอินซูลินเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเมื่อมันสูงขึ้นเนี่ยร่างกายนะคะก็จะเผาผลาญนะคะพวกอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการเผาผลาญทั้ง2เวลาก็คือช่วงเวลาที่กินกับช่วงเวลาที่หยุดกินนั่นเองนะคะอันนี้คือออนพยายามอ่านจากในวิจัยที่เขาแบบว่าสรุปมาให้นะคะซึ่งถ้าออนอ่านหรืออธิบายผิดไปตรงไหนเนี่ยออนก็ต้องขอโทษมากด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้มันก็คือแบบวิธีที่ออนเข้าใจจริงๆนะคะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเวลาที่ทำ IF แบบนี้นะคะออนไม่ได้ทำแบบว่าทุกวันนะคะก็คือใน1อาทิตย์เนี่ยจะมีวัน cheat day นะคะ1วันนั่นเองนะคะเท่ากับว่าเดือนหนึ่งนะคะออนจะมี cheat day ประมาณ4วันนั่นเองค่ะมาพูดถึงวิธีการทำ IF ในแบบของออนบ้างดีกว่าเนาะก็คือในแบบของออนนะคะอย่างที่บอกว่าออนกิน8ชั่วโมงหยุด16ชั่วโมงนะคะซึ่งในช่วง8ชั่วโมงเนี่ยด้วยความที่ว่าออนเป็นคนตอนเช้าเนี่ยจะตื่นมาแล้วไม่ได้ชอบกินข้าวเช้าในทันทีบวกกับว่าช่วงเช้าของออนจะเป็นช่วงที่ออนยุ่งมากนะคะไม่ว่าจะแบบตื่นมาแล้วต้องสรุปออเดอร์เช็คออเดอร์ส่งออเดอร์ให้ทางทีมแพ็คนะคะรวมถึงตอบไลน์ลูกค้าที่ทักกันเข้ามาช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็เช็คเมลเช็คอะไรต่างๆนะคะไม่รวมที่จะต้อง plan งานว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรเราจะต้องไปไหนบ้างนะคะทำนู่นทำนี่ไปคือมันแบบแป๊บเดียวก็คือเที่ยงแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ไลฟ์สไตล์เนี่ยออนเป็นคนกินข้าวมื้อแรกตอนเที่ยงนะคะมันเลยตอบโจทย์กับการทำ IF เพราะว่าออนชอบกินอาหารค่อนข้างเย็นนะคะดังนั้นเนี่ยออนก็จะเริ่มกินอาหารมื้อแรกตอนเที่ยงนะคะแล้วก็มื้อสุดท้ายเนี่ยจะจบอยู่ที่ประมาณ2ทุ่มนั่นเองนะคะก็คือออนมีเวลากินในช่วง8ชั่วโมงนั่นเองนะบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเคร่งมากๆก็คือแบบทำ IF ด้วยนะคะแล้วก็ควบคุมการกินอาหารก็คือเน้นพวกทานโปรตีนทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะแต่ว่าออนเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ออนทำนะคะแล้วออนก็เริ่มมาตั้งแต่ประมาณกลางมกราเลยนะคะก็คือ8ชั่วโมงเนี่ยออนก็กินปกติก็คือเหมือนกินอาหารเช้ากับอาหารกลางวันเนี่ยควบกันนะคะซึ่งมื้อเช้าหลักๆเลยนะคะออนจะชอบกินอะไรพวกที่เป็นแป้งนะเพราะออนรู้สึกว่าออนติดแป้งอ่ะแล้วแป้งของออนก็คือเป็นพวกขนมปังเป็นหลักนะคะเช่นขนมปังทาเนยขนมปังไข่ดาวเบคอนแซนด์วิชต่างๆนะคะหรือพวกพัฟเห็ดพายเห็ดพายผักโขมอะไรแบบนี้ก็คือจะเป็นพวกนั้นนะคะบวกกับโกโก้เย็นโอวัลตินเย็นนมเย็นนมสดแบบนี้นะคะก็จะเป็นอาหารเช้าควบอาหารกลางวันช่วงประมาณเที่ยงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าวันไหนงานมันยุ่งมากๆนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้ energy เยอะอะเราหมดพลังช่วงประมาณ 3-4 โมงเย็นนะคะออนก็จะแบบโหยนิดนึงสิ่งที่ออนทำนะคะก็คือออนจะหาน้ำหวานกินหรือของหวานเล็กๆน้อยๆเช่นอาจจะเป็นแบบเค้กก้อนเล็กๆไอติมนะคะหรือว่าพวกน้ำปั่นนะคะบางทีเราก็แบบสั่งโกโก้เย็นปั่นอะไรเงี้ยคืออะไรที่มันรู้สึกแบบสดชื่นแล้วก็เติมน้ำตาลให้กับเรานะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอช่วงเย็นนะคะออนก็จะกินข้าวประมาณตั้งแต่ช่วง 6:30 ถึงทุ่มกว่าๆนะคะโดยช่วงเย็นเนี่ยอาหารของออนที่เน้นเป็นหลักนะคะก็คือจะเป็นพวกโปรตีนด้วยความที่ส่วนตัวออนเป็นคนไม่ชอบกินข้าวนะคือข้าวสวยอะออนไม่กินเลยในเดือนนึงอะนับครั้งได้เลยว่าออนกินข้าวสวยไม่เกิน3ครั้งนะคะแล้วถ้าอย่างพวกข้าวซูชิเนี่ยถ้าออนสั่งซูชิออนจะสั่งข้าวน้อยตลอดนะคะเพราะออนเป็นคนไม่ชอบกินข้าวแต่ออนชอบกินแป้งพวกแป้งขนมปังหรือว่าเส้นพาสต้านะคะดังนั้นเนี่ยอย่างช่วงเย็นที่ออนจะกินตลอดมันก็เลยจะเน้นเป็นพวกโปรตีนไม่ว่าจะเป็นแบบเนื้อสเต็กหรือว่าพวกแบบว่าแซลมอนซาชิมิอาหารญี่ปุ่นที่มันค่อนข้างข้าวน้อยไม่มีข้าวอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่า routine ในการกินของออนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอตอนกลางคืนนะคะออนก็จะหยุดเลยยิงยาวไปเลยนะคะ16ชั่วโมงนะคะแล้วก็เริ่มกินใหม่นั่นเองนะคะสำหรับในช่วง16ชั่วโมงนะคะอาจจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยเราไม่หิวไม่โหยไม่อะไรหรอคือไม่ได้เป็นคนชอบกินจุบจิบแบบนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยในช่วง16ชั่วโมงนะคะก็คือไม่ได้หิวไม่ได้โหยไม่ได้รู้สึกอยากจะกินอะไรจุบจิบเท่าไหร่นะคะนอกจากวันที่มันเหนื่อยมากจริงๆมีเรื่องแบบปวดหัวเรื่องเครียดมากจริงๆมันก็จะอยากกินอะไรจุบจิบบ้างแต่ด้วย nature ของออนที่ออนใช้ชีวิตเป็น routine มากนะคะก็คือไม่ใช่คนที่ชอบกินอะไรจุบจิบนะคะดังนั้นเนี่ยพอออนกินเสร็จนะคะประมาณไม่เกิน2ทุ่มปุ๊บเนี่ยพอกลับบ้านมาเราก็อาบน้ำทาครีมทำงานเล่นกับแมวเสร็จแล้วออนก็จะนอนประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืนหรือว่าไม่เกินตีหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเราก็หลับไปพอเราตื่นมาอีกวันนึงมันก็เป็น routine ที่เราต้องทำงานตอบลูกค้าแล้วมันก็เวลาผ่านไปมันก็เที่ยงแล้วอะดังนั้นคือออนไม่ได้รู้สึกว่าโฮ้ยฉันหิวเหลือเกินถ้าฉันต้องนอนดึกอยู่ดึกอะไรแบบนี้นะคะส่วนตัวก็คือสบายมากนะคะมีบางคนนะคะที่เขาเคร่งมากๆอะเขาก็จะออกกำลังกายควบไปด้วยนะคะเช่นออกกำลังกายควบฟิตเนสต่างๆแอโรบิกเต้นหรือว่าแบบว่ากินอาหารที่แบบว่าจำกัดพวกแคลอรี่อะไรต่างๆเพิ่มควบไปนะคะซึ่งออนเคยเห็นหลายๆคนที่ทำแบบนั้นอย่างเพื่อนออนบางคนควบคุมปริมาณอาหารที่กินควบคู่ไปด้วยอย่างบางคนออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยอย่างพวกเนี้ยเขาก็จะเห็นผลที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ชัดขึ้นกว่าออนนะคะแต่ในส่วนของออนด้วยความที่ออนเป็นคนแบบชิลๆอ่ะเนาะออนก็รู้สึกว่าอ่ะแบบเนี้ยออนก็ happy แล้วนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะออนก็รวบรวมประมาณ 5-6 คำถามนะคะจากที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการทำ IF ในแบบของออนนะคะว่าออนทำยังไงนะคะให้ลดไปได้ถึง10กิโลนะคะอ่ะวันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันก่อนเลยเนาะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบวกกับว่าระบบการเผาผลาญของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันออนคิดว่าออนได้กรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมอะเรียกไม่ถูกนะคะที่เนี่ยแหละกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมที่มันแบบเผาผลาญดีนะคะเพราะว่าบ้านฝั่งคุณพ่อออนอะทุกคนคือจะแบบตัวเล็กผอมอย่างพี่สาวออนเนี่ยช่วงน้ำหนักน้อยๆก็คืออยู่ที่ประมาณ 39-40 นะคะแล้วเขาก็จะหนักไม่เกิน 42-43 นะคะทั้งที่เขาก็กินครบ3มื้อนึกออกไหมคุณย่าออนถ้าใครเห็นกันนะคะก็จะเห็นว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะดังนั้นเนี่ยคืออย่างกรรมพันธุ์ฝั่งคุณพ่อเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนค่อนข้างตัวเล็กตัวบางอยู่แล้วนะคะส่วนฝั่งคุณแม่เนี่ยจะมีเนื้อมีหนังมากกว่านะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่ามากมายนะดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีกรรมพันธุ์ฝั่งคุณพ่อมาเยอะทำให้เรามีระบบเผาผลาญที่ค่อนข้างดีนะคะมันทำให้ออนโชคดีที่ว่าสิ่งต่างๆที่ออนกินมาตลอดเกือบ30 ปีอะออนควรจะต้องอ้วนมากๆอ้วนจนสามารถเป็นโรคได้เพราะว่า1ออนกินแต่ของไม่มีประโยชน์ออนติดน้ำอัดลมช่วงที่ผ่านมากินเกือบทุกมื้อเลยนะคะแล้วก็ต้องกินของหวานหลังของคาวเสมอนะคะที่สำคัญก็คือออนอ่ะจะชอบกินขนมที่มันแบบไม่ได้มีอะไรดีเช่นแบบบีบวิปครีมกรอกปากกินแต่วิปครีมเปล่าๆถ้ามีเค้กก็กินแต่ครีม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 เนยก็กินเปล่าๆกินชีสเปล่าๆอย่างเงี้ยคือไลฟ์สไตล์การกินของออนช่วงก่อนนะที่จะทำ IF อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบออนควรจะหนัก 60-70 ไปแล้วอ่ะแต่คือมันหนักได้มากแค่นั้นสำหรับออนก็คือหนักประมาณ52นะคะเพราะว่าตัวมันก็คือจุกไปหมดแล้วแน่นไปหมดแล้วนะคะแต่อย่างที่บอกก็คือด้วยความที่พอมันลงพุงมันก็คือแบบไม่ไหวถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยตอนที่มันเริ่มที่จะเห็นผลนะคะก็คือตอนที่ออนทำ IF มาได้ครบประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะคะน้ำหนักออนลดไปประมาณโลนิดๆนะคะจนกระทั่งทำครบประมาณ3เดือนนะคะออนลดไปประมาณ2โลกว่า3โลนะคะซึ่งก็คือตอนนั้นประมาณมีนานะคะที่ไปออสเตรเลียนะคะเสร็จแล้วออนก็อยู่ยิงออสเตรเลียยาวเลยนะคะจนกระทั่งประมาณเกือบมิถุนายนนะคะเพราะว่าติดอยู่ที่นั่นกลับไม่ได้นะคะที่ประเทศเราล็อกดาวน์ถูกไหมซึ่งตอนก่อนที่ออนจะกลับมาที่ไทยเนี่ยออนชั่งน้ำหนักตอนนั้นออนอยู่ที่ประมาณ45นะคะเท่ากับว่าออนลงมาประมาณ 5-7 โลแล้วเพราะว่าน้ำหนักเดิมอยู่ที่ประมาณ 50-52 นะแล้วพอตอนนี้ออนกลับไทยมานะคะก็เดือน11แล้วเท่ากับว่าทำ IF นะคะมาประมาณ10 เดือนนะคะซึ่งน้ำหนักออนเนี่ยก็คือลงไปอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 11-12 โลนะคะเพราะว่าน้ำหนักออนตอนนี้นะคะต่ำสุดเท่าที่เคยเจอมานะคะอยู่ที่ 40.9 นะคะแล้วก็สูงสุดนะคะในวันที่เราแบบกินบุฟเฟ่เป็นหนังชิลนั่นนี่นู่นนั่นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 42.5 นั่นเองนะคะซึ่งเท่ากับว่ามันลดลงมาประมาณ 10 โลถึงเกือบ 12 โลเลยนั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งปวงออนใช้เวลาต่อเนื่องมาตลอดนะคะแล้วออนก็คือทำ IF นะคะแบบที่กิน 8 ชั่วโมงอยู่ 16 ชั่วโมงนะคะอาทิตย์ละ 6 วันนะคะติดต่อกันมาตลอด 10 เดือนแต่ก็จะมี cheat day นะคะที่ออนแบบอยากจะกินนั่นนี่ไม่เป็นเวลาบ้างนะคะก็คือจะมี 1 วันต่ออาทิตย์นั่นเองนะคะ Nature ในการกินของออนออนไม่ใช่คนกินจุกจิกนะคือออนกินขนมจริงกินอะไรจริงแต่ออนกินเป็นมื้อกินเป็นมื้อแล้วออนจบดังนั้นสำหรับออนก็คือไม่ได้โหยอาหารไม่ได้รู้สึกหิวไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ออนไม่ได้ควบคุมแคลอรี่นะคะเพราะว่าออนเป็นคนรักการกินมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยออนเลยกินในสิ่งที่อยากกินนะคะแต่ว่ากินจำกัดเวลาไม่กินเกินเวลานั่นเองนะคะแล้วออนก็ไม่ได้แบบว่าเลือกอาหารอะไรนะคะออนก็ยังกินในส่วนที่ออนชอบแต่ด้วยความที่สิ่งที่ออนชอบแล้วออนกินตอนเย็นอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะคะมันก็เลยเป็นสิ่งที่โชคดีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนเย็นออนกินเป็นพวกเนื้อสัตว์ซะเยอะแล้วออนก็ไม่กินข้าวนะคะส่วนพวกข้าวหรือแป้งเนี่ยจะกินตอนเช้าเป็นหลักนะคะดังนั้นมันก็เลยเหมือนแบบโอเคไม่มีปัญหานะคะ ออนเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะคะดังนั้นเนี่ยออนไม่ได้ออกกำลังกายค่ะมันมีช่วงตอนที่ออนไปแบบว่ากักตัว quarantine จากการกลับมาจากออสเตรเลียแล้วมันอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวอันนั้นออนมีแบบว่าแอโรบิกแบบวันละ5นาที10นาทีนะคะเพราะว่ามันนอนนั่งนอนนั่งในห้องอย่างเดียวออกไปไหนไม่ได้อะอันนั้นคือมันจะรู้สึกแบบร่างกายฉันจะแบบเป็นง่อยแล้วนะคะตอนนั้นก็เลยมีแบบว่าแอโรบิกกระโดดตบนั่นนี่ยืดเส้นยืดสายให้ร่างกายมันแบบรู้สึกได้ขยับเขยื้อนแต่พอออนออกมาแล้วออนมีขับรถไปทำงานนั่นเดินขึ้นนี่เดินไปนั่นไปนี่มีการใช้ energy ตลอดเวลาออนก็ไม่ได้ออกกำลังกายใดๆนะคะและเน้นย้ำเลยนะคะว่าออนไม่กินยาลดความอ้วนนะคะทั้งชีวิตออนออนไม่เคยกินยาลดความอ้วนและออนก็ไม่เคยรับยาลดความอ้วนที่แบบมารีวิวใดๆนะคะดังนั้นก็คือบอกเลยว่าไม่มีแล้วก็ไม่ได้กินนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าการทำอะไรพวกนี้มันขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะคะมันไม่ใช่ว่าร่างกายทุกคนเหมาะกับการทำประเภทนี้ออนรู้จักคนที่เคยทำคีโตนะคะก็คือไอ้ที่กินทุกอย่างยกเว้นแป้งอะอันนั้นอะในระยะเวลาแบบ 3-6 เดือนเขาก็ลดลงมาประมาณ 20 กว่าโลนะคะซึ่งถามว่าออนทำคีโตได้ไหมออนทำไม่ได้บอกเลยเพราะออนรักแป้งนะคะซึ่งเนี่ยร่างกายเขาถูกกับการไม่กินแป้งถูกกับการกินแต่พวกเนื้อสัตว์ถูกกับการกินพวกไขมันนะคะซึ่งเขาก็ลดลงมาเยอะมากนะคะทำให้ออนเห็นว่าเฮ้ยร่างกายแต่ละคนอ่ะมันถูกกับการควบคุมน้ำหนักการกินการอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะคะซึ่งสำหรับออนออนถูกกับการทำ IF นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าลองทำแล้วอ่ะมันไม่ work นะคะสัก3เดือน5เดือนเนี่ยก็อยากจะให้ลองวิธีอื่นดูว่าโอเคถ้าวิธีนี้ไม่ work นะคะเราลองวิธีอื่นดูไหมนะคะเผื่อว่าเราจะเจอวิธีที่มันเหมาะกับเรานะคะ ในแต่ละวันออนไม่ได้ทานเหมือนกันแต่สไตล์การทานมันจะคล้ายๆกันก็คืออย่างช่วงเช้านะคะออนจะเน้นพวกอะไรที่มันเป็นแป้งนะคะแป้งในที่นี้ของออนก็คือขนมปังนะซึ่งออนเนี่ยจะเป็นคนรักการกินขนมปังกับเนยมากออนจะชอบกินครัวซองเนยแล้วออนก็จะมีเนยแบบหลากหลายรสมากเนยรสยูสุเนยรสราสเบอร์รี่เนยรสแบบซื่อฉวน butter เนยฮอกไกโดเนยเค็มธรรมดาทั่วๆไปก็คือมีหมดนะคะหรือพวกขนมปังที่เป็นแบบว่าบาเกตขนมปังที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมฟาร์มเฮาส์แบบตัดขอบธรรมดาออนก็จะชอบกินอย่างนั้นแหละกับพวกเนยนะคะแล้วออนก็จะมีเหมือนแบบว่าโกโก้เย็นนะคะหรือว่าโอวัลตินเย็นหรือว่านมเย็นแบบนี้นะคะควบคู่กันไปนะคะอีกมื้อหนึ่งของออนนะคะก็คือเป็นมื้อเย็นนะคะออนก็จะกินในส่วนของพวกที่เป็นโปรตีนเป็นหลักอย่างที่บอกนะคะก็คือเป็นพวกแบบว่าเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะออนเป็นคนกินเนื้อวัวถูกไหมออนก็จะกินพวกแบบสเต็กนะคะหรือว่าพวกแบบซูชิซาชิมิเป็นหลักนะคะแล้วออนก็จะไม่กินข้าวหรือว่าถ้าต้องกินซูชิเนี่ยออนก็จะเลือกเป็นแบบข้าวน้อยนั่นเองนะคะเพราะออนไม่ใช่คนกินข้าวซึ่งในส่วนเนี้ยของความที่ไม่ค่อยกินข้าวด้วยแหละออนว่ามันน่าจะช่วยด้วยเหมือนกับว่าลดปริมาณแป้งไปในตัวนึกออกไหม ตอบเลยค่ะว่าได้กินนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าดู Instagram ออนนะคะจะเห็นตลอดว่าออนจะชอบไปกินร้านนั้นร้านนี้นะคะแล้วออนแบบ happy มากกับการกินนะคะ ถ้าให้ออนจะต้องผอมแล้วแบบว่าอดอาหารไม่ได้กินในสิ่งที่ออนชอบออนบอกเลยว่าออนไม่มีความสุขแน่นอนเพราะว่าความสุขของออนคือการกินนะคะดังนั้นเนี่ยออนเลือกกินนะคะให้อยู่ในช่วงเวลาที่ออนกินได้นะคะออนก็คือ happy แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยออนได้แบบได้กินในสิ่งที่อยากกินเลยนะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ 40.9 นะคะสูงสุดอยู่ที่ 42.5 นะคะ แข็งแรงปกติเหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีหน้ามืดไม่ได้มีวิงเวียนศีรษะไม่ได้มีแบบรู้สึกเป็นลมหรือว่าอ่อนเพลียอ่อนแรงใดๆนะคะคือมันมีช่วงที่แบบว่าอ่อนเพลียอ่อนแรงอันนั้นก็คือช่วงที่คุณย่าเพิ่งเสียนะคะคืออันนั้นมันแบบเหมือนเราสุดทั้งแบบทั้งภายในและภายนอกนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยมันพังแบบคือ system มันแบบพังไปหมดเลยแต่ถ้าถามว่าในช่วงปกติเนี่ยไม่ได้มีอะไรใดๆนะคะแล้วออนก็เพิ่งไปตรวจสุขภาพมานะคะเมื่อประมาณเดือน2เดือนก่อนนะคะเพราะว่าคุณแม่ออนก็แอบเป็นห่วงนะว่าเฮ้ยลดลงมา10 กิโลแบบเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยดูภายนอกมันแข็งแรงแต่เราไม่รู้ว่าภายในเป็นยังไงนะคะซึ่งออนก็ไปตรวจสุขภาพมาแล้วนะคะสุขภาพออนเนี่ยทุกอย่างปกติดีนะคะอาจจะมีคอเลสเตอรอลที่แบบสูงบ้างเพราะว่าเป็นคนชอบกินพวกของมันๆนะคะนอกนั้นก็คือปกติมากๆนะคะ ก็รู้สึก happy นะคะ แล้วออนก็คิดว่าออนทำต่อไปได้เรื่อยๆ คือออนตอนนี้ไม่ได้คิดแล้วว่ามันการทำ IF ที่แบบต้องหยุดเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่มันเหมือนเป็น routine ในการกินอาหารที่ออนชินไปแล้ว มันแบบมันชินแบบเนี้ยชินกินข้าวเที่ยงอย่างเงี้ย แล้วก็แบบชินอีกทีก็กินข้าวประมาณทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย ดังนั้นสำหรับออนออนรู้สึกว่าออนโอเคมากกับการกิน 2 มื้อนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยขาดอะไรใดนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำถามนะคะที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะคะ แล้วออนเลือก 10 ข้อมาตอบนั่นเองนะคะ แต่ยังไงนะคะจริงๆเนี่ยออนก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะรักในการออกกำลังกายนะคะเพราะมันเป็นอะไรที่แบบดีต่อสุขภาพจริงๆนะคะ แม้ออนจะยังแบบใจไม่พร้อมในการออกนะคะ แต่ถ้าใครใจพร้อมกับออนนะคะ ก็ไปก่อนได้เลยเนาะเดี๋ยวออนจะค่อยๆตามไปละกันนะคะ แล้วก็อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าการที่ออนทำ IF นะคะและน้ำหนักลดลงมา 10 โลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนนะคะ เพราะว่าเน้นย้ำกันอีกครั้งนะคะ ว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเผาผลาญสภาพร่างกายต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าทำแล้วมันแบบเฮ้ยไม่เห็นผลเนี่ยมันอาจจะแปลว่าร่างกายเราไม่เหมาะจริงๆ หรือร่างกายเรามันไม่ตอบโจทย์กับสิ่งนี้จริงๆ ก็อยากจะให้ลองหาวิธีอื่นๆดูนะคะ หรือวิธีที่มันแบบทำควบกันไปก็ได้เนาะยังไงวันนี้นะคะออนก็ต้องขอจบคลิปกันเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ